สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ทางโบราณ บ้านพอกตำบลบุ่งแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เส้นทางเส้นนี้ยังใช้อยู่นะครับปัจจุบันชาวบ้านยังสัญจรอยู่ ระหว่างทางหมู่บ้านไป แม่น้ำมูลนะครับ รอบๆเราก็จะเป็นป่าละเมาะเล็กๆนะครับ คงจะเคยคุ้นชินกันในยุคก่อนนะครับสำหรับ สามสิบสี่สิบ ปีย้อนหลังนะครับ คล้ายๆทางเกวียนนะครับทางเกวียนโบราณก็สไตล์แบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งอารมณ์หนึ่งบรรยากาศนะครับที่ผมเคยเห็นตอนเป็นเด็กนะครับ ที่ยังมี เส้นทางดินแบบนี้นะครับพอดินแล้วก็มาเป็นลูกรังลูกรังก็จะมี ลาดยางคอนกรีตเข้ามานะครับนี่เป็นทางที่หายากแล้วนะครับ น้อยนักนะครับที่จะได้เห็นทางแบบนี้นะครับตามหมู่บ้านต่างๆก็เจริญกันหมดแล้วนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่หายากอีกเส้นทางหนึ่งนะครับของ ตำบลบุ่งแมลงนะครับ ผมก็ชอบนะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเห็นภาพแบบนี้ก็อยาก ถ่ายบันทึกคลิปนะครับไป ฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เกิดทันในยุคเก่ายุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ นะครับ ที่เคยใช้ชีวิตสัญจรหรือว่าไปดูหนังกลางแปลง ในเส้นทางแบบนี้นะครับปั่นจักรยานเดินเท้าไปนะครับ ใช้ขน สินค้าการเกษตรต่างๆนี่นะครับ คือเส้นทางโบราณจริงๆนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆไปนะครับค่อยๆเข็นรถนะครับมีดินทราย ด้วยนะครับ หน้าแล้งก็จะเป็นดินทรายนะครับเหยียบนี่โหจมเท้าเลยนะครับหน้าฝนก็จะเป็น โคลนนะครับทางแบบนี้นะครับ ไปจะปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ หน้าหนาวก็คงจะดินไงกุ้มนะครับเวลารถวิ่งไงกุ้มก็คือฝุ่นมันจะตลบนะครับรถ วิ่งทีก็ หัวแดงทีนะครับเวลาเราเอ่ออยู่ข้างถนนแบบนี้นะครับ เป็นอารมณ์เก่าๆบรรยากาศเก่าๆนะที่ผมนำมา ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ ชอบกลิ่นอายของความเป็นโบราณย้อนวัยนะครับไปกับนิคมออนทัวร์นะครับ ช่วงนี้ก็ปลายพฤษภาเข้าสู่ต้นฤดูฝนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้นไม้ ก็จะเขียวหน่อยนะครับ หน้าแล้งก็จะแห้งๆนะครับริมถนนนะครับริมทางโบราณนี่แหละครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการเดินทางวันนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ